ผู้บริหารนะครับ และก็ท่านเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ขอเสียงปรบมือให้คณะรำหมู่บ้านหนองทรายครับกราบขอบ
เราต้องการให้ลูกหลานของเรานั้นกลับมาทำอาชีพการเกษตรนะครับ แต่ถ้าให้ลูกหลานของเราเรียนจบแล้วกลับเข้ามาทำงานในพื้นที่ของเรา
ฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรนะครับ และผู้ ในพิธีส่งมอบพื้นที่เกษตรอัจฉริยะ
เกษตรทำนาหนองสาลาย หัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชน ในโครงการ CAT เพราะพันธุ์ดี มาสนับสนุนวิหารไทยปลอดภัยและอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการส่งมอบแคท
ครับผมและพิธีรับมอบส่งมอบพื้นที่
เอานะครับหนึ่งสองมาตรงกลางครับผม
พี่รบกวนจับเฉยๆห้ามบิดนะเพราะตอนนี้ระบบ
ปิดแมนนวลเลยไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
ให้ก้าวไปสู่การเป็นผู้ประกอบโลกดี
เราต้องเอาภูมิปัญญาของเราใช้เช่นเรามีการดำนาด้วยแรงงานเรามี
เร่งด่วน
ก็สอบผมไม่อยู่ไงสอบ